สวัสดีครับ สมาชิกสมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทย คณะกรรมการและศิษย์เก่าสถาบันอบรม ไอ ที ไอ ทุกท่าน ในนามของสมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทย ผมนายอำนวย กิจวีรกุล นายกสมาคม รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้กล่าวคำอวยพรส่งท้ายปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และต้อนรับปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับทุกท่าน ปีที่ผ่านมานับเป็นอีกหนึ่งปีแห่งความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการ สมาชิกสมาคม และพันธมิตรทางธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และสมาคมต่างๆ ซึ่งต่างช่วยผลักดันสมาคมให้ก้าวหน้าและมีบทบาทสำคัญในวงการโลจิสติกส์ ความสำเร็จของเราตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาทิเช่น การจัดกิจกรรมอบรมและสัมมนาเพื่อยกระดับความรู้ ทักษะในสายงานชิปปิ้ง การเชื่อมโยงเครือข่ายสมาชิกศิษย์เก่า เพื่อสร้างโอกาสและความร่วมมือใหม่ๆ ในการพัฒนาอุตสาหกรรม การเป็นตัวแทนระดับเวทีประเทศและนานาชาติ เพื่อส่งเสริมบทบาทและความน่าเชื่อถือของสมาคม รวมทั้งให้ความเห็นที่เกี่ยวกับผลกระทบของสายงานเรา สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมมีแผนดำเนินโครงการที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง อาทิเช่น การพัฒนาระบบสมัครสมาชิก ซี ที เอ ที ซี อาร์ เอ็ม เพื่อยกระดับประสิทธิภาพในการจัดการเรื่องของของสมาชิกให้ดียิ่งขึ้น การผลิตวิดีโอสารคดีโลจิสติกส์เพื่อเผยแพร่ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่สังคมชิปปิ้ง โครงการราลี่เพื่อน้องเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ขาดโอกาสในสังคม และการจัดสัมมนาเสวนาในประเด็นสำคัญของวงการโลจิสติกส์อย่างต่อเนื่องและเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ความสำเร็จเหล่านี้เป็นไปได้ด้วยแรงสนับสนุนจากทุกท่าน ผมขอแสดงความขอบคุณจากใจ และหวังว่าจะได้รับความร่วมมือที่ดีเช่นนี้ต่อไป ในปีใหม่นี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจใหม่ๆ มีพลังใจที่เข้มแข็งและก้าวสู่ความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งความรุ่งเรือง โอกาส และความสุขที่แท้จริง Merry Christmas and Happy New Year ขอบคุณครับ